วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2553 จังหวัดสุรินทร์ครับ ในเขตของ พื้นที่ของกรมป่าไม้ อันนี้เป็นต้นสะบ้านะครับ ซึ่งมีเถาวัลย์ ลำต้นแบบงองอโค้งๆยาวมาก นี่ครับ มันจะงองอบิดบิด และไม่ใช่สั้นๆนะครับ นี่ครับ ยาวนะครับ มีแตกแขนงมาทางนี้ ไปนู่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ส่วนลำต้นนี้ นี่ครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ ต้นสะบ้า
เรามาดูฟังแนวเพลงกันต่อเลยนะครับน้องสาวคนสวยที่อยู่ทาง นะครับ